เล่นด้วยครับนี่มาแล้วมาแล้วออซซี่ออซซี่คนไรอยู่ปะวะมิดครับเอาแล้วไอ้บอย
นี่ เฮ้ยผม
ไปพี่ไอไปซับต่อไป
ไปป่าดิให้ฮาร์ดบนไปป่าไปฮาร์ดบน
ได้ครับ
ต้องผมผมต้องอยู่ผมต้องอยู่กับพี่เหรอ
ได้พี่ ดูเวฟอะ
ใช่ใช่เอ้ากูอะไรบอย
ไม่แล้วไม่ลองนี่เหรอไม่ลองแบบ
<laughs> มึงตกลงกับกูตอนไหนเนี่ย
ไม่ลองแบบ hard jungle เหรอ อะไรถอนหายใจ
ไอ้พี่ใจเลยนะ
พี่ถ้าถ้าทำระเบิด
ใจเลยนะ
ที่
ไปไปไปกลางไป
ทำระเบิดนี้
macro เกมเป็นศูนย์มึงให้คนไปเล่น jungle อ่ะนะ
ไปไปดิไอเวไปป่าดีกว่า
ถามจริงๆไอ้เว
พี่แต่ พี่แต่ผม main sup นะพี่ดูหน้าโปรไฟล์ผมเขียน ตัวสองเป็นกิน
มึงให้คนแบบ no macro เกมไปเล่น
อันนี้แปลกจริง
jungle แล้วเล่นกดห้านะไอ้ jungle ถ้ากดหนึ่งกดสองแล้วไม่เท่าไหร่หรอกกดห้าแล้วเป็น
แล้วพี่ให้คน
no macro นี่ไอ้บอยเอา sup ตัวอะไรไอ้บอย sup ตัวอะไร
ขึ้นแค่ร้อยหนึ่งไอ้เหี้ยพี่อยากเล่นตัวอะไรอ่ะแบบพี่ชอบเล่นตัวอะไรแบบโบบาโบบาหน่อย
พี่เล่นพี่เล่นได้ทุกตัวมอร์กาน่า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 มอร์
เดี๋ยวนะ <laughs> ปกติพี่พี่ชอบเล่น
เล่นเป็น
sup tank ไม่ใช่เหรอหรือไม่ชอบ
มอร์กาน่าบิ๊กแข้งเลียวน่าเนาไม่ชอบเล่นแล้วอ่ะเบื่อแล้วอ่ะกากัสไอตัวนึงอ่ะ
อลิ
คุณรู้จัก
เออเลียวน่าน่าจะดีสุด
เกมเกมแข่ง
พี่ไม่ดีเท่าแบบเท่าเท่าเท่าคนในแอดมินเวครับผม
ตัวโหด
ฟัก
คือแบบ
ตัวโหดมันตัวโหดเลย
แอดมิน
เอาไหมไอสัตว์คุยกับใครเดี๋ยว
ตัวอะไรก็ได้พี่เล่นเลียวหน้าแล้วตัวที่มึงไม่ตายอ่ะไอเลียวก็ได้มึงจะได้ไม่ตายเดี๋ยวคาริต้าเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวตายอีกร้องไห้พี่ดูดิพี่
NaKaMa.
เขาไม่เขาดิน
สายบวกครับ
โอ้ลูลูใครสามมึงอยู่คนเดียวไปเลยบอย
อะไรคุณกูอะไร
เปิดใครสา เปิด
ฮะก็เวลสามไง
คุณก็แค่เปิดคุณก็แค่เปิดมัน
เวลสาม ก็เวลสองอะเปิดเปิดไม่ได้ปุ๊บเวลสามมึงอยู่คนเดียวไปเลยไปเดินกับน้องไอแคทบอยดีกว่า
ไม่พี่ผมจะเดินได้พี่ก็พยายามพยายามอยู่ในเลนก็ได้นะ
เชี่ยลืมลืมเอาไอ้นี่มา
เฮ้ยเวเล่นตัวอะไรเวเล่นปลาตัวอะไรเว
ฮารอนดีครับกูเลยอยากเดินด้วยไง
ไอ้กูลืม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 เก็บตังค์มา
เออเรื่องของคุณดิ
โอ้
ไม่ใช่ปัญหาผมเวเราไประเบิดเบโก้กันดีกว่า
ไม่เอาเคลียร์ครับ
ต้องเล่นเหรอที่กดยอมไม่สัก
ไม่มันมันต้อง full clear พี่ทารอนอะทารอน full clear โคตรไวเลย
เป็น
โอ้ย
สรุปเขาเข้าดีไปเลยพี่
ไปได้
ชิบ one shot เลยเหรอ
ไม่รู้
เอาละถ้าถ้าเขาไลฟ์ก็ไม่น่ามาปะ
เอาไหลนี่ไงไหลไหลอยู่ไหล
ถ้าไลฟ์ก็คงไม่ถ้าไลฟ์ก็คงไม่มาปะถ้าทำ
ขอขอ
เออเขาน่าจะคุยกับคนดู
เฮ้ยเบา
จะได้นี่ไงจะได้แบบเดินไปหน่อยได้ปะ ไป
แน่ แน่
แปดละ
ฟาร์มปะฟาร์มปะเห็นปะเห็นปะ
ถามใครอ่ะมึงเป็น jungle นะตัดสินใจ
ไม่ถ้าพี่อยากพี่อยากเอาเลนเพเชอร์อุ้ยเฮียวอร์ดอะไรเนี่ยมาเวทเถอะขนาดเนี้ย
<laughs> มึงถาม
วอร์ด
เวทไหมเอาไง
ใครอ่ะมึงเป็นบ่ามันก็ให้เลือดทาบอกเพื่อนเนี่ยเพื่อนก็ช่วยตัดสินใจเอง
จริงเราแบบต้องเป็นคนนำนะเรา
นี่ผมก็เล่นซ้ำแล้วผมบอกเปิดป่ะเปิดป่ะเปิดป่ะอย่างเงี้ยมั้ย
ก็นี่ก็แล้วแต่พี่ได้ส่วนหนึ่ง
แต่นี้มันป่าแล้วแต่มึง
โอเคโอเคไม่งั้นพี่
ตอนพี่เล่นป่าพี่ก็เอาก็คือดูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ตั้งใจอะไรเงี้ย
พี่เจอมันอีกนะพี่เจอมันอีกนะพี่เจอมันอีกนะหวานนะหวานนะ
ขึ้นนู่นขึ้นนู่นนะ
ผมจะเดินไปเวทหินพี่มันจะฟาร์มหิน
อะไรนะ
พี่ไอ้รอตีตัวตัวใหญ่เ
ต่อไหม
ไม่รู้
อ้ยตีตัวหน้าไม่เอาตัวหลังตัวหลังมันกาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันฟาร์มไอ้เหี้ยกูโดเสร็จกูทำไง
โอ้ย
โดได้ปะ
ได้พี่
พี่ไอ้จะเวลสองแล้วพี่ไอ้เวลสองแล้ว
<laughs>
ไม่
โหล
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กได้ตัวเล็ก
โอ้มันยืนได้ขนาดนั้น
พี่ไอ้ไม่โฟกัสเลยโหล
โฟกัสอยู่โฟกัสได้เวย์
ไอ้เหี้ยผมแฟดแล้วพี่เหลือไม่รู้
โถ่ไอ้สัตว์ เล่นป่าอยู่ปะเนี่ยโหล
เอาแปดเหรอกูนึกว่ามึง E แบบ
แฟดหนี
E ข้าม
ไอ้เหี้ยผมก็สองขอลอง
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้เหมือนพี่เลยเล่นทารอนแรกๆวิ่งไปเวทแล้วก็แฟดออก <laughs> อุ้ยเหี้ยอย่าโดนนะเมื่อกี้
พี่ไอ้ อย่าทำพี่ ไอ้
ไม่พี่จะเคลียร์ wave พี่อยากไปเดินเลนอื่น
โอ้โหใจกูจะวาย
ถ้าโดนเมื่อกี้พี่ก็ต้องเสียแฟนออกอะจังหวะนั้นอะหน้าป้อมขนาดนั้นอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาริวหน้าตัวเปิดแบดบอยรู้จักเหรอ
โอ้เปิดยี่อะไรในป้อมเลยสัตว์
หัวหน้าป้อมมานะ
<laughs>
พี่ไอ้มันมันไม่มีแบบห้านาทีตีป้อมไม่เข้าแล้วหรอเหี้ยตีเข้าโคตรเยอะเลยอะ
คืออะไรวะ
เมื่อก่อนชิลมันเยอะกว่านี้เปล่าโล่อะโล่ตอนเป็นเพจอะ
ไม่มันเวลาก่อนห้านาทีมันจะตีป้อมเข้าน้อยไปมันตีด้วยตีด้วยเอากรอบนอกไปเออ
It's a pleasure
เสียดายอ่ะโดนเฟิร์สตัดอ่ะ
เวโก้อยู่นี่เวเวโก้อยู่นี่ปูฟรีพี่ยืนมองหน้ามันก่อนสวัสดีครับ
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมจะเป็นพาร์คพาร์คเอาบอยไปหาปูมัน
สวัสดีครั บสวัสดีครับไอ้เหี้ยดูดูแล้วมันก็ไม่ฟาร์มนะไอ้เวปูฟรีเร็วยืนมองหน้ามันอยู่เนี่ย <laughs> ไปแล้ว <laughs> จนลูลูวิ่งมา
เวทเลย เวทต่อเลย ขอดูไม่ได้เวท
<laughs> โคตร pressure กูบอกเลย แค่กูยืนมองหน้าเมื่อกี้
โอ้แม่งนะ
แต่ป่ามันฟาร์มเกลี้ยงกันด้วยว่ะเอาถึงว่ามันมายืนมองหน้ากับพี่
นี่นึก โอเคไทย
วิธี pressure lane ครับคนดูยืนมองหน้า jungle จนมันเรียกลูลูมาเมื่อกี้
ชื่อโป่งหน้า
อีจังเกิลมันรอมาซับมาเหมือนกัน
อ๋อ
เออเอาโดนอีกอย่างเงี้ย โบ๊ะเขาให้นี่
ไม่รู้ครับจังหวะนี้
อ้าวมัน เหรอไอ้เหี้ยระเบิดเลยอย่างงี้
โอ้ย เอ้ยบอยมิกช็อตไม่โดน
อะไร กันกันฆ่าได้กันตายอะไรวะเนี่ย
บอยพี่เข้าไม่ได้บอย มันจะแฟดเดี๋ยวพี่จะอีใส่มันเอากูปล่อยดีกว่าถ้างั้นนะ พี่กำลังหลบ
แกแม่งคิวไม่โดน
พี่กำลังหลบพี่กำลังหลบ
ย้ายป่ามัน
พี่กำลังหลบ
มันมีแฟลชแล้วนะ
เอียวเอียวตัวเออหือไม่ต้องเอียวแล้ว
ไอ้บอยมิกปิกช็อตไม่โดนลูลูอย่างเงี้ยเขาออกอะไรกันวะ
กีน่าจะแฟดแบบยิงมันไปเลยกูว่าตาย
อีเวนต์ชาวเลยเหรอ
เอเวอร์ชาวเอเวอร์เอเวอร์ชาว
ไอเวมิดแกป
ตัวมันสู้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอเรือบองกับ
นี่คนดูบอกซันไฟครับ
ไม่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 อย่าอย่าบอกว่าอย่าบอกว่าไอ้นี่ต้องบอกตัวเขา
อ๋อจบเลยอะ
อะไรนะ
อย่าไปบอกว่าสู้ไม่ได้ต้องบอกว่าตัวเขาขี้โกงเลย
<laughs>
จริงจริง
จะหกแล้วแป๊บนึงขอกบตัวนี้ก่อน
อุ้ย no no way no no
ฟาร์มไวมาก พี่เห็นความไวในการฟาร์มผมไหม
อุ้ย no no เลยว่ะ เช็คหมดแล้วแต่ตั้งสี่สิบวิกว่าจะเกิดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปอยู่นู่นแล้วก็ได้
มันยังไม่เอาตีอยู่เลยพี่ดูเวลผมดิ
ก็ได้นี้ได้นี้เอ้ยมันขึ้นบนไอไอไอชื่อเฮียอะไรวะไอฮาร์ด
รอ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 
บอยขอสามตัวดิ
มาปากมาปากมาปาก
ตัวตัวหน้าเดียวตัวหน้า
ล่างหายไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
เดินเกมใช่
อะไร
ก่อนแล้วกันเฮ้ยเลสเกิดนี่หว่า
มังกรอะไรเวเอาเยอะๆหน่อยโลภๆหน่อยเล่น
เอาให้ผมตาย
jungle โลภๆหน่อย
พี่บอกอย่างงี้ไหมไม่มีเลยเหรอ
ผมรีบเคลียร์ก่อนเดี๋ยวออกเคลียร์
ไม่มีหมดแล้วกูออกสแกนมาแล้วไอ้ห่ามันไปบนมันไปบนมันไปบน ไอ้ฮาร์ดสับไม่ตายครับคนดูไอ้ฮาร์ดกำลังจะตาย โอเคเดี๋ยวมันคิวไปมังกรไอ้บอยเอ้ยไอ้ไอ้เว
ทำแฟดแฟดเวโก้แฟดเวโก้แฟด
นี่ pocket jungle pocket jungle <laughs> เดินตามตูดเลย
ไม่พี่เป็น pressure กลางก็ได้นะพี่เป็น pressure กลางดิแบบไปยืนซ้อนอะ
ไม่ไรป่าอยู่
ไปมันไป
โอ้
บนมันสับแฟ
มันไปมัน
ย
ดไปแล้ว
ไปมันไป
ไล่มันดีพี่ผมลงทำไมอะ
ชิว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  ชิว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 โอเคมันไปแล้ว
ใช่
เฮ้ยผมเดิน
เวนไปแล้ว
แล้วมันไงก็โอเคแล้วพี่
ช้าผมเดินช้าโคตรเลย
อุ้ย
ชิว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 
พี่ไอพี่ไอมาทางผมพี่ไอมาทางผมปล่อยปล่อยปล่อยเวไป
มาอยู่มาอยู่ no flash no flash ตัวเนี้ย no flash โดดไปอีกไหน
แฟดเก็บลูกมา
เคาะ นี่ เมื่อกี้พี่ชิวๆแล้วว่าเวมันเชี่ยมันไม่ไปไว้แต่
ไม่พอ
เมื่อกี้ผมแฟดไปเก็บลูกกูแต่ไม่
ไม่พอเก็บไม่พอมันมันยิงมานัดสุดท้ายพอดีไงแฟดไปเก็บแล้ว
ลูกพรุนเหรอลูกพรุนเหรอ
ไม่แบบก็นึกว่านึกว่ามันจะรอดไงแบบนึกว่าจะเหลือ
เออใช่เห็นเห็นเห็นอยู่
แต่พี่ไล่ให้แล้วนะแต่พี่พี่ไล่ให้แล้วโอเคเอาใหม่ปะเอาใหม่ปะ
ไล่แบบ
พี่ไม่เปิดพี่ไม่เปิดไมค์กูสั่งรับกลับ
<laughs> ผมเลยยังชอบชิวๆ
อะไรอย่างแล้วมันไปก็ผมก็โอเค
มันไปไปแค่มันไปเดี๋ยวพี่แบบ Sonic Blade ยัดเลยเอาไส้กรอกตีหน้ามัน เฮ้ยอีเวสกลางมันขี้โกงใช่ไหม
กำลังจะเรียกกำลังจะกำลังจะเรียก
มันขี้โกง
กำลังจะเรียกให้มาเอาบูเลยโอเค
กลางมันตัวขี้โกงเวเวเวสอนพี่มา
ปะ
โกงจริง
ก็ก็จริงก็ไม่เถียง
โกงจริงโกงจริงไม่ติงนัง
จดจำแล้วนำไปใช้นะครับทุกคน <laughs> เชื่อกี้การโซนผมเป็นไงโซนด้วยปากนะครับชิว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 
จำไม่นำไปใช้
อะไรดีๆก็จำเอาไว้จำเอาไว้
อะไรที่ไม่ดีก็อย่าจำ ตลกไอเอลเลยวะพี่
ร้อย wave นี้ wave นี้เวลห้าแล้วไม่ฟีดหรอหรือว่าจะดันหรือจะอะไร
เฮ้ยลองกดมันดี
ไปแล้วไปแล้วไม่พี่ไปแล้ว pocket jungle แบบ
โอ้ แล้วให้กูดันทำไมอ่ะ
เอาก็ถามอยู่ว่าจะดันหรือจะทำอะไรบนโดนอีกแล้วบนโดนอีกแล้ว
กลับมาก็ได้ โอ้โหจะกดมันไงเข้าใจคำว่าจะกดมันไหมโอ้โหจะเอาเพจไม่ได้เพจเลยกู
ไปอยู่ครับเล่นบน พักเอาบ่อย
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ย
รีคอ
อันนี้ไงนี่นี่นี่
ตายแบบนู่นไงเป็น ออนกลางทางมาอยู่พี่
ที่แต่เวกหายว่ะเวโอเคอยู่
เล็กอยู่กลางครับพี่
เอาจริงๆถ้าผมเป็นคู่ล่างผมจะได้ผมจะได้พี่แบทพี่บอยนะจะได้หนักๆเลยเนี่ย
มันมีเออมันยังไม่มีไวโก้เลยไวไม่ได้หรอก
ใช่
ได้ได้ได้ถ้ามันเล่นกันเป็นอ่ะมันลูลูก็ได้ได้ไม่ใช่แบบ
มันกลัว คู่นี้มันกลัว
แรงจะตายถ้าเล่นดีๆอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ย
ออนแฟด
แฟดใช่ไหม
เฮ้ยไปด้วยดิไปด้วยดิ
ออนแฟดแฟดแล้วพี่
pocket jungle เราด้วยวู้ฮู้อ้าว
มันวอร์ดอ่ะ
แต่มันไม่มีแฟดอะพี่มันหมดสเปลแล้ว แค่ตีผมอยู่
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อย
เอาอ๋อมันเดิน <laughs> มันเดินลงไปแล้วนี่หว่าเออ pocket the jungle ถูกครับ
ทีมครับทีมทีม
พอพอแค่นี้แหละแค่นี้แหละพอพอพออย่าอย่าอย่าดันดันสุดไม่งั้นฮาร์ดฟาร์มไม่ได้ ไม่จริงๆพี่ไอต้องแบบอยู่เลนบ้างแบบเรียวหน้าแบบก็ก็ถูกแหละแต่แบบ
มังกรไอเวมังกรเดี๋ยวไปโซนให้มี
โอเค
control ward หนึ่งอัน
เอออยู่เลนบ้างด้วย
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวจะหกแล้วสอง wave นี้หก
ให้อยู่เลยนะ
อยู่เลย
เย่ดีมันเรียกกูแล้วว่ะ
เอดีต้องรีบ
เออ
คือคือไม่ได้ลำบากอะไรหรอกอยากฆ่ามันบ้างอ่ะ
มอง
อ๋ออ๋อร่างกายต้องการปะทะเหรอ
ใช่ไม่ใช่แบบถูกอะพี่มันก็เกินไปเปล่า
เออจะเอาอยู่อยู่แล้วเนี่ย
ได้ได้ได้มาอยู่อยู่ข้างหลังเก่าได้เก่าได้เก่าได้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไม่ ไอ้เหี้ยคือผมฟาร์มป่ามันระเบิดแบบเถิดเทิงอะซีเอสแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสียน่าจะไปคนละโลกแล้วปะเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะตีมา
ไวฮิวยังอ่ะยังนี่หว่า
นิวไอเนี่ยมัน
พักเอาบอยแอร์ไลน์
เยอะ
ติดแล้ว
โคตรแมน โคตรแมนหลบเป็นไง
หล่อเท่จังเลยครับพี่
เฮ้ยเอาแล้วเวโก้นี่ไอเว แทงอยู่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 ว้า
ไม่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 
อุ้ยโอ้โห
เออ
หิวไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าพี่เป็น support
เฮ้ยเวทกับมังกรแน่นอนครับเราเลือกเวท
ใช่ใช่ใช่ทำถูกแล้วเพราะว่าเวทได้เลเวลเยอะมังกรได้แค่ทั้งทีม
เหี้ยเลือกเวท
เอานะครับ
กี้เวโก้แฟดแล้วนะพี่พี่อาโดนหัวแม่งพอดีเป๊ะ
เทียบเวทโคตร
ไม่พี่จะอาพี่อาใส่
ใครสะ
เออเออสักคนนั้นแล้วแฟดออกเออเออเลยไปโดนแทน
บอกเลยไม่ทัน
โดดไปโดดไปโดดไป
พักเอาบอย
เวพี่เกาะมังกรไป เหี้ย
เชี่ยโคตรเท่
เล่นอะไรเล่นเทสเหรอเล่นเทสเหรอ
อยู่อย่างเงาเงา
โอ้โหเวลสามเวลสามเวลไม่ก็
เวลเจ็ด เยียเวลเจ็ดกับเวลสิบเชี่ยระเบิด
อยู่อย่างเงาเงา
ใช่
แล้ว
มึงเจอ
ผมอยู่อ่ะพี่ไอ้
pocket jungle เข้าไป อย่าลืมไปทำตามกันนะครับคนเล่น
จริงๆนะเล่นเอเรียว
sup
เออ
บิวนี้ครั้งแรก
เวโก้มาแล้ว
เมื่อเมื่อคืนเล่นกันอ่ะก็คือไม่ทำเชี่ยอะไรทั้งนั้นนะอยู่ในในป่าทีมของข้าวอ่ะเชี่ย
เออ เวพี่ยื้อไม่ให้มันไป
เอ้า
ละลายหายไปกับสายลม
โป๊ะโอ้ไวโก้ไอ้
แล้วอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวเวพี่มีแฟดพี่มีแฟด
น้องสาว
เฮียอะไรเนี่ย
มันไปแล้วว่ะมันไปแล้วว่ะ
อ่ามันไม่ตายมันไม่ตายอ่ะ
มินเนี่ยนบักไอ้สัตว์
ฆ่ามัน มันมีแฟดมันไม่มีแฟดโอ้ไม่ถึงว่ะไกลชิบหายเลย
ชุบชุบอย่างที่
โดนจับดาวไปเลยเฮ้ยมินเนี่ยนเฮียอะไรตรงนี้บอยเห็นเหมือนพี่ปะ
เห็น
ไหน
อ๋อไปเล่นเดินติด
เอ้ยไปดิไปดิไปดิ
มันเดินติดป้อมอ่ะมินเนี่ยนอ่ะเออกลับบ้านสบายสบาย
เออ
ไอเวโก้มันอยู่ป่าบนด้วยพี่
บอกแล้วเราแข่งพี่เราแข่งเข้าใจปะ
พี่ครับผมอยากกระ
ไอ้แข่งเขาก็เล่นกันอย่างนี้แน่ support อ่ะใครไปอยู่เลนกัน
จริงไอ้พวกเออไอ้พวกอยู่เลนแลบยาอ่อน
แต่มึงเรียก
ต้องอยู่
ไม่ถ้า
กูอ่ะ
ได้ทีหลัง
ไม่แต่ไอพวกอยู่เลนที่มันที่มันอยู่ได้คือมันได้ค่าได้ไง
ไอเรียวมันอยู่เลนคนเดียวได้พี่ปกติ
มันมันต้องมีเหตุผลไงอยู่อยู่ถ้าอยู่เลนราคาได้มันก็โอเคพี่ไปมองหน้าเวโก้แป๊บนึงเวโก้ให้กูฟาร์มเถอะ
ส่งส่งส่งอะไร
พี่ดูของดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวข้ามให้
ออซี่เขารู้งานนะพี่ดูดิ
เอ้ยเขาเป็นคุณนอสซี่อ่ะไงวิ่งลงล่างด้วย
อุ้ยเขินเลย
อากเอาบอยวู้ฮู
มันอยู่นี่เวมันอยู่นี่มันอยู่นี่
้ไหน ไกลเกินไม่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 ทางงานไกลเกินทางงานไกลเกินไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเว เป็นพี่พี่โดดข้ามมาโดดข้ามป้อมหมดเลยบอยตัวนั้น
เอาตัวตัวเล็กพี่ไม่ต้องใส่ใจหรอกเข้าใจปะ
เฮ้ย ไอ้ยันตีปะ
ไม่มีเอ้ยมี
เฮ้ยน่ะลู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 นะลูลูนะ
เต็มกระบาลกลางหัวไอ้สัตว์แล้วโดดไปไหนอะโอเค
เอาไปเอาไปเอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยลูลูนะโดดไปไหนวะเออ
เอ้ยแต่ผมได้
ช่วยด้วย
damage มันตีไม่ได้
เอาตามไปผม
ใครก็ได้ แบดบอย
อุ้ยมันจะตายแล้วดูดิช่วยช่วยช่วยอยู่ช่วยแป๊บนึง
โอ้ย
ดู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 อ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
นี่เป็นการจูก
ผมผม ผักผักเอา
เฮ้ยมันเป็นการพลาดที่แบบดีอ่ะถ้าพลาด
พี่เข้าผมหน้าผมเลย
ถ้าออกไปเมื่อกี้มันอาจจะยิงตายก่อน
เขาเฮีย skill ว่าว
ไอ้ยี่เวโดดไปไหนก่อนเมื่อกี้ลูลูอยู่นี่มึงจะกระโดดทำแปะมะเขืออะไรวะ
ผมไปดูเพื่อนมันเล่นมามันกระโดดเป็นเซียนตลอดแบบกระโดดเพิ่มมุมแบบนิดๆหน่อยๆมันก็เอาอะ
แต่เมื่อกี้คือ
แต่เมื่อกี้คือ
ไอ้เหี้ย
แม่งเอี้ยมึงเอี้ยวมุมตัวเองอ่ะ
เฮียพี่จ๋า
เออไอ้เหี้ยผมโดดแล้วไม่ไม่เสือกอยู่ไกลกว่าเดิม
ยี่ผมเห็นแล้วออซี่จะมาผมก็แบบใส่ดิกเบตไปแต่ไม่โดนนี่สัส เบพี่ไปพี่ไป
เฮ้ย ผักเอาบอยเกินไปเปล่า
เฮ้ยเว อ่ะ
เอาเอาเอา
สโล สวย
โอ้เลือดไหล
เกือบตาย
เฮ้ย ช่วยฮู้
ซิดิกเบต
มัน
เออ
มันจะวิ่งมาก๊อปผมเว้ยมันหาไม่เจอผมตายหลัง
มันจะมาตีผมเมื่อกี้เนี่ยไอเวน
ไม่มันจะมันเอาโดยเวดูเวยืนดิทำอะไรอะ
เอมัน
เด้ากำแพงเหรอเอาเพิ่งล้ม
ตายในกำแพง ข้างข้างบนเขาเหงาเขาอยาก
ไอ้บอยเลสไอ้บอยเลสเอาว่าบอยเลสนี่นี่นี่
เฮ้ยแล้วมันตามพี่อย่างเดียวเลยเฮ้ยตะเด็กแรงเท่าเราอะฮัลโหลโอ้โหมังกรเกิดอีกกูจะกลับบ้านไป
กลับไปเลยให้ jungle ตีไม่เป็นไร jungle เกิดขนาดนี้เฮียถ้าลาไม่ได้ก็ด่าแม่งดิ
มันเป็นเวลอย่าง
เออด่ามันด่ามัน
เออ
แค่นี้ไม่ไปไหนเลยดูดิ
แต่เวลแก็บมันก็ไม่มีผลมาสมัยเท่ากัน
พักเอาบอย
ใช่ใช่ ไอ้เวเดี๋ยวพี่โดดลงไปมังกรเหมือนเดิม เชี่ยยังกล้าออกคาเคนอีกวะสัตว์จิตใจมึงต้อง
โหคาเคนเหรอ
จิตใจมึงต้องหยาบก้านขนาดไหนวะ
คาเคนคาเคนคาเคนบอย
อี
คือชิวโบเนี่ยก็ยังโอเคนะเจอคาเคนเข้าไปเวบอกหอมหอมอะคาเคนอะ
ไปบน เล่นบนเงาครับเล่นบนเงา
กล้ายังไม่บูรามานานเลย
เฮ้ยเวเว เฮียเดี๋ยวในป้อมวะ
แป๊บนึงไม่มีเลือดพี่
ไปดีกว่าโอ๊ย
เปลี่ยนเลือดเลย
เจอตัวกูเดินชิดกับเวโก้นี่หว่ากูไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้
อุ้ย
เวหนีเร็วปล่อยเพื่อนตาย
ผมมาช่วยแล้วพี่ทำไมนี่
<laughs> ทำไมทำไมวะ เออ ไอ้บอยมาไอ้บอยมา สวยโอ้โห
<laughs> ดีไงเหี้ย
โอ้ยเหงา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 
นี่อะคาเคนนี่อะคาเคน บอยบูบัฟไอ้บอย
อืม
ตายตาย
บูบัฟ
กูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยอย่าหน้าถูออนดิ
กูจะตาย
เออ
ตังเอาบอย
ไอ้เวตายเวแจ็ค
ไอ้เหี้ยเวทโคตรแรงเลยมันชิ้นเดียว
มันแรงไอ้เหี้ยมันแรงมาก
ชิ้นเดียวแต่
ไอ้เหี้ยไลออน
เฮ้ยไปแล้วว่ะแปด
ดูต้องไอ้
เอ้ยเหี้ยมีคนได้ป้อมไอ้สัส
สกิลคิว นี่อะมาโคเพกูมาแล้วเวเยอร์มาโคเพกู เฮ้ยแต่ใครสาถ้าถ้าของมันครบมันเราเล่นยากนะมันก็สไปช้าจริงอะแต่พอมันครบเมื่อไหร่อะก็นั่นแหละ
ออกถ่ายรูปร้อย
โดนเกอร์สองทีก็คือ
ระเบิดอะ
หายไปแปดเปอร์เซ็นต์
แรงชิบหายบอลลอนง่าเวไหมไม่ได้ทำปะบอลลอนเรียกไฟบอลลอนเรียกไฟถ้ามัน
ไม่พี่ไอซีเอสเวียโก้นี่คือแบบมึงอยู่ในเกมไหมเนี่ย
บอลลอนเรียกไฟก็เราโซนขนาดนั้นเขาจะฟาร์มไงเรา
โอ้ยคุณออสซี่ก็โดนแล้วคุณออสซี่
เออน่ะเขาเขา space ให้เราแล้วบอลลอนเรียกไฟเร็ว เออแค่นั้นแน่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กระโดดข้ามกำแพงนี้ไป
เฮ้ยพัก อะไรวะ
เช่น
ชี้อะแต่เชี่ยก็โยนนั่นน่ะถ้าเข้าไปอะบอกเลย
โดดเลย <laughs>
โยนนั่นน่ะไม่ได้ห่วง
โอ้
ไม่ไปอยู่พี่ผมอยากร่วมสนุกว่ะ
ไม่
อ่ะเอาบอย
ไปได้
พี่เข้าไม่สุดนะ
โอ้โอ้ ไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
โอ้ยอยู่ที่เดิมเฉย
ไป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 
พี่ปิดหลังเลยอ่ะพี่ปิดหลังเลยอ่ะยิงจ้องหน้าก่อนชิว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 
โอ้
ความนั้นความเนี่ยเนี่ยรอพี่บอยโฟกเรื่อยๆเนี่ย
ชิว
โป๊กแต่มินเนี่ยนนะตอนเนี้ย
โอ้ย
ชิวชิวชิว
ไอ้ขี้ผมรู้แล้วอะไรคือที่สนุกกว่านั้นเยอะว่ะ
โอ้ย
เออน่ะตรงกลางไอ้เวไป ชิวชิวกลัวเปล่ากลัวเปล่ากลัวดิกลัวดิกูกลัวกลัวมึงเฮ้ยมันถอยหมดเลยบอยเอายังเหลือเล็กป่ะ
เฮ้ย
โอ้
แต่ป้อมมา
ย
อ๋อมันถอยไปกันในบอยเอ้ยกันในเวเวมังกรไปมังกรเร็วได้ปั๊มบนแล้ว
ไม่กระดันมันไม่มี
กลับบ้านครับผมแล้วก็กลับบ้านเรื่อยๆครับ
รูโดนลูลูเฮ้ยเฮียโดนเฉยเลยสัตว์
เบเกอร์
ไม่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 ได้จะเข้า
โอ้ยเหี้ยไม่โดน
โอ้ย
<laughs> โดนรู้
มันโดนเฉยเลย เขาไม่ทำอะไรเลยทีมเขาไม่ทำอะไรเลยครับผมแค่โซนออกอ่ะ
สตันมันเอาสตันมันพี่มันจะเข้ามาโอ้ ไปแล้ว
ใครเข้ามาอ๋อไอเวไปมังกรไปมังกรไปมังกรไอบอย
ไอ้นั่นเนี่ย
โอเคพี่
เพื่อนไปหมดแล้วนะไอบอยเลสไอบอย
โอ้ยให้คนอื่นเอาเถอะ
<laughs> แหมทีกูเล่นป่าเลยแย่งกูทีกูเล่นซับบอกให้เอาบอกให้คนอื่นเอาไอสัตว์
ผมเองพี่ผมเองผมเองผมเองผมมาแล้วผมมา
ไอ้
ไม่
แล้ว
เชี่ย
มันฟาร์มคุ้มกว่าไง
ผมแล้ว ไป
ไอ้ดึงมันมาดิ
ไอ้ซับต้องอย่า
เอา
เออเอาไอ้เหี้ยนี่แหละแทงอ่ะ เปิดแทงได้เปรียบเชื่อพี่
โอ้
เอาเอาไอ้เหี้ยแล้วกูฮุกใครวะน่ะ
โอ้ย
แล้วโดนอะไรเนี่ย
อุ้ย เออมาดิ
เดี๋ยวทำไมกูได้คิวอ่ะอ๋อถูกละ
พี่เห็น คิว อาร์ เมื่อกี้ไหม
มาดิมาดิเอาไส้กรอกทิ่มหน้ามัน
เชี่ย skill ผมโคตรแรงเลยพี่
เอ๊ะสามทางแล้วอะแบบหมดคอนเทนต์แล้วอะ
บอยพี่มีซีกซีก
ยูฮู
บอยเชื่อมหน่อยเออ
ไปเอาบูก่อนเอาคอนเดนเอาคอนเดน
เขาบอกจะผูกกับแบดบอยเหรอครับพี่ไม่อยู่กับพี่ไม่อยู่กับเขาเลยนะ
ผมเผา เฮ้ยทีมโยนพี่ทีมโยน
จริงจริงจริงแต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนยืนยืนแจก
มา
buff minion ก่อน
โดนลูลูโดนลูลู
นี่ดูดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมยืนแจก
ไม่โดนเฮีย
buff minion อยู่เยอะ
แจกครับแล้วพี่
ไปเลย minion
เออเราเป็นไรอ่ะ
สู้มัน
วอล
สู้มัน minion ไปเลย
คอมโบพีด
ไปเลย minion เนี่ยผมกำลังสั่น minion อยู่
ว่า เล่นฮารอนไม่เป็น
ผมกำลังเอาไส้ไส้กรอกชี้
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ พี่ดู
minion อยู่ชิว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 
อะไรไม่
ชิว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 
ไอ้ผมเล่นฮารอนไม่เป็นอ่ะคอมโบโคตรยาก
โอ้โหดูดิผมฆ่าไม่ตายสักตัวเลยอ่ะเลือดปิ่มปิ่มเลย
<laughs>
ไหน
นี่เล่น sup แม่งโคตรมันเลย
บวชให้พี่
ง่ายกว่า jungle เยอะเลย